ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคนที่เกิดในปีกุลเนี่ยนะครับ ในปีนี้เนี่ยด้านการงานมีโอกาสได้ขยับขยายนะครับ แต่หากใจไม่สู้คงนิ่งนะครับ ในด้านของการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่หากใช้จ่ายแบบไม่มีลิมิตเนี่ยนะ ก็อาจจะตกได้การเงินเสียหายนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดน่าสนใจก็จะมีคนเข้ามา คนมีคู่แล้วก็คงต้องวางแผนชีวิตที่ดีนะครับ ร่วมอนาคตที่ดีต่อกันนะ ในเรื่องของโดยภาพรวมจังหวะชีวิตในปีนี้คนปีกุลนะครับ คือคุณจะต้องเสริมพลังนะให้กับชีวิตแบบฮวงจุ้ย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับธาตุของตัวเองให้ดีนะครับ ในปีนี้คนปีกุลควรไหว้เทพเจ้าเสริมดวงชะตาก็คือองค์แปะกง ทุกศาลเจ้ามีหมดนะครับ เพื่อไปไหว้เสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จนะของคนที่เกิดในปีกุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นปีม้าไฟนะครับ ตามระบบหนับอิมเนี่ยเป็นธาตุน้ำ ปีเกิดสี่นักษัตรเนี่ยนะครับ ที่จะต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือปีชวดนะ ปะทะโดยตรงกับองค์ไท้ส่วยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ปีมะเมียเนี่ยทับองค์ไท้ส่วยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีเถาะนี่ผัวนะครับ คือพบกับปัญหาความขัดแย้งที่นำไปสู่ความแตกแยกนะครับ ปีฉลูนี่ไห่กัน ให้ระวังในเรื่องของการถูกให้ร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสีจนวุ่นวายนะครับ เอ่อระวังการถูกให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะ ก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในดวงชะตาสำหรับ สี่ ปีนักษัตรนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาบูชาเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในแต่ละปีนักษัตรนะครับ เพื่อที่จะได้ไปกราบไหว้บูชานะครับ เสริมสิริมงคลเพื่อคุ้มครองดวงชะตาให้กับคุณไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าไฟและม้าน้ำนี้นะครับในปีนี้นะครับ ถ้าใครทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าวัดเข้าศาลเจ้าเนี่ยทำบุญแล้วผลบุญนี้จะหนุนนำส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วทันทีทันใดเลยดังยุคธาตุไฟ ผลบุญนี้จะมาอย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงระบบธาตุนะครับ ห้าธาตุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้โดยรวมเนี่ยนะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินธาตุทอง ถ้าเจอธาตุไฟในปีนี้จะส่งผลดีหรือร้ายประการใด จะให้คุณหรือให้โทษนะครับ มาพูดถึงวันเกิดคนธาตุไฟนะครับ คนธาตุไฟเจอไฟเนี่ย เจอพวกเดียวกันเองคือพลังงานร้อนแรงมาก พลังงานแรงเต็มที่ครับส่งเสริมกันเองนะ ดีก็คือความกระตือรือร้น มีแรงบันดาลใจมีชื่อเสียง โด่งดังเด่นดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือไฟมากเกินก็ระวังเผาผลาญตนเองด้วยนะครับ เกิดเขาเรียกอารมณ์วู่วามอารมณ์รุนแรงนะ หรือในบางครั้งเนี่ยพลังงานก็อาจจะหมดอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องปรับสมดุลสมดุลนะ เพราะปีนี้ทั้งไฟทั้งน้ำ คนธาตุไฟต้องควบคุมพลังตัวเอง หรือคนทุกธาตุคุณต้องอยู่กลาง จะไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีวิชาตัวเบาเป็นสำคัญนะครับ อยู่กลางเข้าไว้จะดีที่สุด และประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ คนธาตุไฟคุณควรติดหยกอัญมณีสีเขียว เพื่อเสริมดวงชะตาปรับดวงปรับธาตุให้กับตัวของคนธาตุไฟนะครับนะ มาพูดถึงคนธาตุน้ำเจอธาตุไฟจะเป็นอย่างไร โดยหลักเกณฑ์หลักการน้ำดับไฟอยู่แล้วครับ น้ำดับไฟได้สตังค์ข้อดีคือมีโชคลาภความสำเร็จนู่นนี่นั่น แต่ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าคุณคือให้ระวังนิดนึง ถ้าคุณเจอไฟมากเกินเกินไปเนี่ย ก็อาจจะสะดุดสะดุดมีอุปสรรคให้ระวังอารมณ์ของตัวเองนิดนึงด้วย ของคนธาตุน้ำนะครับ คนธาตุทองเจอไฟ ผลก็คือไฟหลอมทองทำให้ทองเสียพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลดีคือถ้าได้ไฟพอดี ทองจะสุกหมายถึงการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง เกิดสิ่งใหม่ที่มาจากการกดดัน หรือประสบการณ์การเรียนรู้การทำงาน คุณจะดีขึ้นนะครับ มีประสบการณ์มากขึ้นทองจะดูดีขึ้น นะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือไฟแรงมากจนเกินไปหล่อหลอมชนหล่อหลอมทองจนเละตุ้มเป๊ะไปหมดสูญเสียเงินทองสุขภาพไม่ดีเสียทรัพย์สินเงินทองเกิดคดีความวุ่นวายสับสนไปหมด ต้องระมัดระวังข้อนี้ด้วยสำหรับคนธาตุทองและราคาทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร ไฟแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนเล่นทองเล่นทองคำนะทุกดวงชะตาคุณจำไว้ นะครับไม่รวยก็เจ๊งไม่เจ๊งก็จนไม่จนก็จนเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจังหวะให้ดีนะครับถ้าทองลงปุ๊บถ้าคุณซื้อคุณก็ซื้อเก็บซะ นะรอจังหวะมันขึ้นมันมีโอกาสขึ้นอยู่แล้วแต่ปีหน้าเนี่ยนะครับไม่แน่ไม่นอนขึ้นเร็วลงเร็วก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นทองนะเออมาพูดถึงคนเกิดธาตุดินนะครับดินเจอไฟเนี่ยส่งผลอย่างไร ไฟเผาไหม้เนี่ยนะครับกลายเป็นดิน ถือว่าได้สร้างดินผลดีคือ เกิดผลสำเร็จ มีสิ่งที่จับต้องได้การงานผลิดอกออกผลมีฐานะที่มั่นคงดีขึ้น เงินทองทรัพย์สินจะมากขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือไฟซึ่งแรงเกินไป ทำให้ดินแข็งดินแห้งการงานเกิดติดขัดมีอุปสรรคระบบต่างๆล่าช้าเสียหายต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้ไฟมากจนเกินไป นะต่อมาคนธาตุไม้เจอไฟละดี เจริญเติบโตผลิดอกออกผลนู่นนี่นั่น นะครับคือเป็นผลดีนะ และไม้ส่งเสริมให้ธาตุไฟก็ลุกโชติช่วงชัชวาลด้วยเช่นกัน จะมีแรงสนับสนุนที่ดีสำหรับคนธาตุไม้ นะครับผลดีคือมีแรงผลักดันความคิดสร้างสรรค์ชื่อเสียงรุ่งเรืองมีโอกาสได้ขยับขยายตัวนะครับสิ่งที่ต้องระวังเลยคือถ้าไม้มากเกินไปเนี่ยนะครับไฟจะล้นเหนื่อยง่ายครับความเครียดนะหรือถูกเผาผลาญพลังงานจนหมดนะเออเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงเดี๋ยวพลังงานธาตุไม้จะหมด ใจเย็นๆนิดนึงซิมเดี่ยงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะครับค่อยเป็นค่อยไปสำคัญที่สุดเลยปีนี้จะต้องอยู่ทางสายกลางมีวิชาตัวเบาคุณจะรอดพ้นปลอดภัยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีของดวงชะตาทั้งสิบสองปีนักษัตรเป็นสำคัญนะครับมาพูดถึงฮวงจุ้ยบ้านนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับปีม้าไฟนะแต่ในระบบหนับอิมโบราณเนี่ยเป็นปีม้าไฟธาตุน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้ตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาตีสี่สิบหกนาที นะครับจนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ เวลา สิบโมงหกนาทีตรงกับปีนักษัตรปีม้า นะครับ อย่างที่บอกระบบนับพิมพ์โบราณเป็นปีม้าไฟธาตุน้ำ นะครับ ในดวงชะตาอิทธิพลของดวงดาว ทั้งเก้าดวงทั้งแปดดวงจะเข้ามาสถิตในทิศทางต่างๆ ดาวอีแปะดาวเลขหนึ่งเนี่ยเข้ามาตรงกลางบ้านทำหน้าที่เป็นประธานในการส่งกระจายดาวต่างๆทั้งแปดทิศ จะมีผลดีและผลร้ายต่อบ้าน บริษัทห้างร้าน โรงงานโกดัง คอนโด ทุกสถานที่ที่มีคนอยู่อาศัย ดังนี้ ทิศมงคลคือทิศกลางบ้าน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอัปมงคลคือทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศมงคลกับอัปมงคล ทิศซาสัว ทิศเหนือ เพราะฉะนั้นทางทิศเหนือห้ามทุบขุดเจาะเป็นอันขาด หรือไปทำอะไรซึ่งกระทบต่อดิน ทำให้ลงไปในทิศนี้จะส่งผลที่ไม่ดี ถ้าดวงไม่ดีอยู่แล้วอาจจะเกิดถึงแก่ชีวิตได้ จะมีเรื่องเดือดร้อน เกิดเรื่องวุ่นวายทะเลาะเบาะแว้ง อุบัติเหตุความเครียดเกิดอุปสรรคมากมาย มีโจรกรรม ระวังภัยพิบัติต่างๆ และมีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง เหตุเพศภัยทางธรรมชาติ โดยเฉพาะภัยทางน้ำ คนที่อยู่ทิศเหนือก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ย เพราะในดวงชะตาดวงบ้านเนี่ยปีหกเก้าจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาต่างๆนะครับ ซึ่งไปอยู่ประจำตำแหน่งดาวต่างๆ มีผลต่อดวงชะตาของบ้านของคุณและผู้อยู่อาศัยในบ้านด้วยนะครับ ทั้งแปดทิศ อย่างที่บอกดาวเลขหนึ่งดาวอีแปะเนี่ยเข้าตรงกลาง กลางบ้าน นะครับ ถ้าพูดถึงทิศใต้ดาวเลขห้าดาวโงอึ้งนะครับ เข้าไปประจำอยู่ทางทิศใต้นะครับ ต่อมาดาวอะไรนะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีดาวหยี่เหกนะครับ ดาวเลขสองเข้ามาประจำ ต่อมาทางทิศตะวันตกนะ ดาวเลขสามดาวลกชุนนะครับ เข้ามาสถิตอยู่ในปีนี้ ต่อมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ดาวเลขเจ็ดดาวพัวคุงนะครับ ดาวโจรเข้ามาสถิตอยู่ทางทิศนี้ ต่อมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศมงคล มีดาวเลขเก้าดาวเก๋าจิ จรเข้ามาประจำทิศนี้เป็นดาวแห่งความยินดีความสุข ต่อมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศมงคล มีดาวเลขสี่ดาวซีเล็กเข้ามาประจำในทิศนี้ ดวงดาวแห่งเสน่ห์ธาตุไม้จรเข้ามาอยู่ทิศนี้ ส่งผลถึงคนโสด มีโอกาสที่ดีนะครับ จะมีความรักนะ ต่อมาคือทิศเหนือ ทิศมงคลและทิศซาสัว มีดาวเลขหกเข้ามาสถิตอยู่เป็นดาวหลักแปะและต่อมาคือทิศตะวันออกทิศมงคลนะครับมีดาวโป๊ยแปะนะคือดาวเลขแปดนะครับการเงินจรเข้ามาประจำทิศนี้เหมาะมีขุนทรัพย์ตกลงมานะครับส่งผลให้มีโอกาสในเรื่องของด้านการเงิน โชคลาภที่ดีนะการเสี่ยงโชคและการลงทุนถาวรเป็นเงินที่มั่นคงและยั่งยืนนะครับพ่อค้าแม่ขายธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นทางทิศตะวันออกก่อนเลยนะครับตำแหน่งจิ้งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าตำแหน่งการเริ่มต้นที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเลขแปดเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะครับมาสถิตอยู่นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับถ้าผลดีเนี่ยนะทิศนี้ดีมากสำหรับความมั่นคงโชคลาภการขยับขยายการเงิน หมายถึงบ้านคุณอยู่ทางทิศตะวันออกหรือหลังบ้านอิงทิศตะวันออก ดวงชะตาคุณจะมีเงินเข้าบ้านครับ สบายสบายคุณทำอะไรอยู่ให้รีบๆทำจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะลูกชายคนโตจะร่ำรวยมีเงินมีทองมีฐานะความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะครับส่งเสริมนะให้วางต้นไม้นะครับต้นไม้เงินนะต้นไม้สีเขียว นะหรือเฟอร์นิเจอร์สีเขียวเพื่อเสริมดวงชะตาของบ้านนะครับเพื่อสนับสนุนพลังงานธาตุไม้นะให้ส่งเสริมไปตลอดทั้งปีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่าทำการรื้อซ่อมแซมหรือมีเสียงดังมากจนเกินไปในมุมนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพราะอาจจะไปรบกวนโชคลาภได้ให้ตกใจนิ่งๆเอาไว้สิบเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะครับอูจี้ตัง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  นะ พลังงานที่เหมาะสมนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะขยายธุรกิจการลงทุน หรือหวังผลตอบแทนจะได้อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นทางบ้านใครอยู่ทางตะวันออกหรือหลังบ้าน หลังบ้านอิงที่ตะวันออกคุณจะมีความมั่นคงร่ำรวยตลอดปีเพราะดาวการเงินเข้ามานะครับในดวงชะตา นะและเป็นดาวธาตุดินด้วยเงินทองก็จะไหลมาเทมาณชาลิติประสิทธิแล นะครับ มาพูดถึงทิศต่อมาเลยอะมาเริ่มต้นทิศกลางบ้านกันก่อน นะครับ ตรงตำแหน่งกลางบ้านในอย่างที่บอกดาวต่างๆมีดาวเลขหนึ่งเข้ามาเนี่ยเข้าสู่กลางบ้าน นะส่งผลบ้านคุณเป็นอย่างไรคุณจะมีพลังงานของความก้าวหน้า มีโอกาสนะครับการเจริญรุ่งเรืองและมีผู้อุปถัมภ์เข้ามา ในบ้าน ส่งเสริมให้พื้นที่การบ้านเนี่ยคุณจำไว้ต้องให้สะอาดสะอ้าน โล่งปลอดโปร่ง อย่ามีสิ่งสกปรกเด็ดขาด การบ้านต้องสะอาดนะครับ เออ นะ จะดีที่สุด ให้ระวังหากกลางบ้านรกอึดอัดสกปรกจะมีสิ่งที่หนักเข้ามาทับ มีอุปสรรคเข้ามามากมาย ทำให้พลังงานในบ้านหมุนเวียนไม่ดีนะครับ เออ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าโอกาสมันอาจจะชะงักได้นะ พลังที่เหมาะสมควรสร้างเครือข่ายใหม่ๆ งานใหม่ๆ นะครับ ผู้ช่วยนะใหม่ หมายถึงคุณจะมีโอกาสโชคลาภทางอ้อมเข้ามากลางบ้านนะ เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาเครือข่ายทำให้มั่นคง จะประสบความสำเร็จ อย่าให้บ้านรกรุงรังเป็นอันขาดนะครับ มาพูดถึงตำแหน่งต่อมาทางทิศเหนือ ทางทิศเหนือเนี่ยนะ อย่างที่บอกเนี่ย ดาวเลขหกเข้าไปเนี่ยนะครับ ตำแหน่งนี้ให้ระวังนะครับ นิดนึง ทำอะไรก็อย่าประมาทในการทำธุรกิจต่างๆ อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ ผลดีทางทิศนี้นะ โอกาสที่ดีจะมีผู้ช่วย หรือการสนับสนุนจากบุคคลภายนอกนะครับ แต่ก็อาจจะมีพลังงานของน้ำที่เข้มอยู่ ซึ่งอาจทำให้พลังงานของไฟของปีม้าถูกเบาบางลงได้นะครับ ส่งเสริมในดวงชะตา หากสามารถทำให้ทิศนี้มีแสงสว่างเพียงพอ โทนสีขาว สีเงิน โลหะเบาๆนะครับ จะเสริมพลังงานได้เป็นอย่างดีนะ เพราะฉะนั้นบ้านทิศเหนือ หรือหลังบ้านอิงทิศเหนือนะครับ หรือหน้าบ้านคุณหันไปทางทิศเหนือ หน้าบ้านนะ คุณก็ต้องติดไฟสองดวง เขาเรียกว่ากิมเง้งนะ ในดวงชะตาคุณก็ต้องมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับ จะดึงดูดโชคลาภได้เป็นอย่างดีนะครับ เออ นะ ในดวงชะตา สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการวางตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับ หรือมีมากจนเกินไปตรงตำแหน่งนี้ เพราะธาตุน้ำมากเกินไปอาจดึงพลังไฟลงได้นะครับ พลังที่เหมาะสมเหมาะกับการติดต่อสื่อสาร การเจรจานะครับ บุคคลสำคัญจะเข้ามาช่วยเหลือทางทิศเหนือนะครับ มาต่อมาทิศต่อมาเลยนะครับ ก็คือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างที่บอกดาวเลขสี่ไปประจำอยู่ในทิศนี้นะครับ ผลดีเนี่ยเป็นทิศที่ดีสำหรับในเรื่องของการศึกษา คุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็จะมีความรักแบบใหม่ๆเข้ามา ส่งเสริมในเรื่องของการวางหนังสือตำรับตำรา วางต้นไม้สีเขียวนะครับ ต้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก หรือสิ่งที่กระตุ้นการเรียนรู้ในมุมนี้นะครับ เอ่อ เป็นมุมอ่านหนังสือตำรับตำราเป็นมุมสงบเลยครับ นะ แล้วก็ให้ระวังหากมีเสียงอึกกระทึกหรือใช้พื้นที่ปีนี้บ่อยอาจจะทำให้พลังงานสงบหายไปได้ ส่งผลให้สมาธิหลุดได้นะครับ พลังงานที่เหมาะเนี่ยสำหรับครอบครัวที่อยากมีลูกนะครับ หรือผู้ที่ต้องการเรียนรู้การศึกษาต่อ หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆจะดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงบ้านทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตำแหน่งสูง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเลขเก้ามาสถิตอยู่ไปหนึ่งปี นะครับ พลังงานธาตุไฟเนี่ยนะครับ ไฟแห่งอนาคตความยินดีความเป็นมงคล นะครับ จะมีเรื่องที่น่ายินดีมีความสำเร็จ ความรักที่เริ่มเติบโต นะครับ ลูกสาวคนโตก็มีโอกาสที่ดีในดวงชะตาของบ้าน นะครับ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทิศที่ดีมากสำหรับงานมงคล ความรักการขยับขยายตัวอย่างมีสีสัน นะครับ ส่งเสริมนะให้ใช้โทนสีม่วง สีแดงอ่อน แดงสว่างอ่อนนะครับ หรือของของตกแต่งบ้านเนี่ยที่แสดงถึงความยินดีนะครับ มีความสุขนะ ให้ระวังอย่าใช้สีแดงมากจนเกินไป หรือไฟกระพริบหรือมีเสียงดังมากเกินไป เพราะอาจจะกลายเป็นพลังที่ ลุกเกินไปนะครับ ต่อมาพูดถึงบ้านทางทิศใต้ ดาวเลขห้าเข้ามานะครับ เป็นดาวร้ายประจำปีส่งผลไม่ดีในเรื่องของสุขภาพ นะ สุขภาพไม่ดีระวังอุบัติเหตุการเงินสะดุดนะครับ คือผลของบ้าน บ้านในทิศนี้เนี่ยนะครับ ทิศใต้หรือห้องนอนในมุมนี้อาจจะเจอปัญหา เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ การงานอาจชะงักงันได้นะครับ มีอุปสรรค นะ ส่งเสริมนะครับ ให้ใช้ธาตุโลหะ เช่น ระฆังโลหะ กระดิ่งโลหะ นะ เหรียญหรือสีน้ำเงินสีขาว ธาตุทองนะครับ เพื่อลดพลังงานร้ายนะ ระวังและควรหลีกเลี่ยงการซ่อมแซมหรือใช้งานหนักในมุมนี้ โดยเฉพาะช่วงต้นปีนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมามาบ้านทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ดาวเลขเจ็ดเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ พลังของความสูญเสีย การขโมย ข้อพิพาทนะครับ การเงินระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงคดีความไว้ด้วย ผลก็คือหากใช้มุมงานตรงนี้มากเกินไป อาจจะเจอการเงินรั่วไหล หรือมีข้อพิพาทได้นะครับ ส่งเสริมให้ใช้ธาตุโลหะหนัก สีน้ำเงิน สีทอง ธาตุทองนะครับ และควรวางไว้นิ่งๆ เพื่อลดการกระตุ้นนะครับ ให้ระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือการทำธุรกรรมใหญ่ๆ ในมุมนี้โดยไม่ตรวจสอบให้ละเอียดก่อนนะครับสำคัญนะสำหรับบ้านทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงบ้านทางทิศตะวันตกนะ ดาวเลขสามเข้ามานะครับ พลังงานของข้อพิพาทการโต้เถียงการตำหนิติเตียงนะครับ ผลก็คือหากมุมนั้นเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่น หรือเป็นทางผ่านมากจนเกินไป อาจจะมีความขัดแย้งในครอบครัว หรือเสียงดังได้นะครับ ส่งเสริมคือควรใช้โทนสีไฟอ่อน สีอบอุ่นนะครับ ลดต้นไม้ใหญ่เสียงดังเพื่อควบคุมพลังไม้นะครับ ระวังอย่าเปิดเพลงเสียงดัง หรือมีกิจกรรมการแข่งขันมากมายในมุมนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นทางทิศบ้านทางทิศตะวันตก หลังอิงทิศตะวันตก หรือหน้าบ้านทิศตะวันตกนะครับ ต้องเงียบๆเข้าไว้ดีที่สุด ยิ่งเงียบมากเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะ คือรวยแบบเงียบๆสำเร็จแบบเงียบๆนะครับ คือบ้านทางทิศตะวันตกนะ เอ่อ ต่อมามาพูดถึงบ้านทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ดาวเลขสองเข้ามา ให้ระวังพลังงานความเจ็บป่วย ความอ่อนแอ สุขภาพทรุดโทรมนะครับ ผลก็คือห้องนอนหรือบริเวณพื้นที่ที่อยู่มุมนี้เนี่ย อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพเสื่อมถอยลงได้นะ พลังงานเขาเรียกซึมเศร้าไม่ค่อยดี พลังงานที่ไม่ดีสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งเสริมคือควรใช้ธาตุโลหะ สีเงินนะครับ ขาวเทาทองเพื่อลดความชื้นนะครับ รักษาความสะอาดและวางต้นไม้ใหญ่ชิดติดผนังได้ ให้ระวังอย่าใช้มุมนี้เป็นที่เก็บของนะครับ หรือรกรุงรัง เพราะจะทำให้พลังซึมเข้ามาได้นะครับ คือพลังงานที่ไม่ดีนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ดูแลให้สะอาดสะอ้านจะดีที่สุด อันนี้คือตำแหน่งทิศทางภายในบ้าน หรือดวงชะตาบ้านตามหลักฮวงจุ้ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตานะ ทั้งดวงชะตาของจีนตามหลักปัวหยีซีเถียว แล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะ คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนะครับ มงสื่อต่อหนัง เส่งสื่อต่อทีนะ ความพยายามหมื่นเรื่องเป็นเรื่องของมนุษย์ แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องของฟ้าดินนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข สวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนกันเลยนะครับ สวัสดีครับ